เอาดีๆคลิปแกล้งหรือเปล่า พี่เตยพูดภาษาอังกฤษได้ไหมคะอ่อม a little bit ขายคำแล้วหนึ่ง อืม อืม สวยจึง ยังไง ยังไงคะ พูดมาเลยดีกว่า วันนี้จะมาร้องเพลงคอแห้งนะคะ ของ Fucking Hero แล้วก็พี่จ๊ะอาสยามนะคะ <coughs> เอาเพลงไม่มีไง เดี๋ยวค่อยร้องแล้วกันเนาะอืม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน Say hi ค่ะ กินข้าวหรือยังคะ ตอนนี้สามทุ่มแล้ว วันนี้สวยมาก ว้าย ขอบคุณค่ะ ปกติไม่ค่อยโดนชมว่าสวย ปกติจะชอบโดนชมว่าขำดีนะวันนี้อะไรเงี้ย อืม หลังไลฟ์ไปดูเลยพี่เตยปังแน่เริ่ม เดี๋ยวดูเลยจ้ะ เออ เอาสิ รวยมากแม่ เขินแล้วนะ เอาดีๆ